วันนี้พ่อหมอค็อกพิทจะมาทำนายดวงชะตาแบบแม่นๆด้วย Pick a card ดอกยางบอกโชค วิธีง่ายๆ แค่เลือกภาพยางรถยนต์ที่ใกล้เคียงกับรถของคุณมากที่สุด เอาล่ะ ดวงชะตาช่วงนี้เป็นยังไง เดี๋ยวพ่อหมอจะบอกให้เอง ดอกยางเต็ม ดวงดีมีลาภอายุยืน เป็นที่รักของทุกคน ชอบความปลอดภัย รักจริง ใส่ใจไม่ละเลย อือหือแฟนในอุดมคติเลยครับคำแนะนำไม่มีอะไรมาก ชีวิตเธอดีอยู่แล้ว แค่เช็คลมยางเป็นประจำก็พอ ดอกยางเริ่มสึกหรือเริ่มแตกลายงา ระวังอาจมีรายจ่ายก้อนใหญ่เข้ามา และอาจเกิดอุบัติเหตุจากความประมาทของตัวเอง แนะนำหมั่นตรวจเช็คสุขภาพยางก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียทรัพย์และชีวิตไปพร้อมกัน ดอกยางโล้น อันตราย อาจมีอุบัติเหตุร้ายแรง หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายคำแนะนำเปลี่ยนยางเถอะถ้าไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงคนรอบข้างบ้าง ยางบวมยางแตก ตื่นเต้นระทึกขวัญแต่ละวันพันกว่าเรื่อง Birthday but with me ของแท้คำแนะนำอย่าฝืน วิ่งต่อไปไม่ได้ก็ไม่ควรไปต่อ เปลี่ยนยางเถอะถ้าไม่อยากเปลี่ยนไปนอนในโรง อยากอายุยืนต้องหมั่นดูแลยาง เปลี่ยนยางเมื่อถึงกำหนด และอย่าลืมนะครับ ติดตาม trick ง่ายๆ ที่ช่วยให้ชีวิตสบายขึ้นจาก Cockpit TikTok ใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาได้เลย